นางสาวเพชรดาวโต๊ะมีนาครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันแพทย์หญิงเพชรดาว โต๊ะมีนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจากพรรคภูมิใจไทยภูมิลำเนาจังหวัดปัตตานีค่ะดิฉันได้รับเรื่องด้วยความกังวลใจจากครอบครัวและเครือข่ายที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนด้วยความไม่แน่ใจค่ะว่าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นับถอยหลังไปอีก สิบสาม วันพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีผลบังคับใช้ตามกำหนดหรือไม่ท่านประธานที่เคารพคะสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ได้ผ่านกฎหมายฉบับนี้ลงมติเห็นด้วย สองร้อยแปดสิบเจ็ด เสียงและได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกห้า มีผลบังคับใช้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ แต่เมื่อ หก มกราคมที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทำหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเสนอให้ขยายเวลาการบังคับใช้กฎหมายในหมวด สาม ออกไปก่อนด้วยให้เหตุผลว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีความพร้อมทั้งอุปกรณ์งบประมาณและทักษะในการปฏิบัติ อันอาจก่อให้เกิดผลร้ายต่อสังคมนั้นดิฉันเห็นว่าเป็นข้ออ้างที่ไม่มีเหตุผลอันสมควรเนื่องจากเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองมีคำสั่งเรื่องการบันทึกภาพและเสียงการตรวจค้นจับกุมเพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม ที่มีการกำหนดเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการปฏิบัติงานท่านประธานที่เคารพคะการเลื่อนเวลาไปทุกนาทีทุกชั่วโมงมีความหมายกับความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะการเลื่อนเป็นการซื้อเวลาเราเห็นกรณีดาราสาวไต้หวันกล้องติดหมวกของตำรวจ การจัดเก็บภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งนี่คือหมวดสามเป็นหมวดของการป้องกันป้องกันเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายและจะไม่เปิดช่องว่างให้กับเจ้าหน้าที่ที่ลุแก่อำนาจหรือทำนอกกฎหมายดังนั้นฝากเรียนท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีค่ะว่า ขอให้กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ตามวันเวลาที่กำหนดคือ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณค่ะ
ครับเลิศศักดิ์